หมอได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งดิฉันไม่เชื่อค่ะเพราะปกติแล้วดิฉันแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงนะคะทานอาหารก็ปกตินะคะใหม่สดสะอาดที่คุณที่ตามหลักโภชนาการเลยนะคะแต่ทีนี้นี่เนี่ยว่าเออมันเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยแล้วเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่า ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่าตัดไม่รักษาก็จะมีชีวิตอยู่ได้หกเดือนถึงปีครึ่งแค่นั้นเอง ถ้าเป็นคนทุกคนนะคะถ้าเป็นมะเร็งแล้วคุณหมอทักแบบนี้เนี่ย จะรู้สึกยังไงบ้าง นะคะดิฉันไม่มีทางออกแล้วว่าวันนั้นเนี่ย ได้เจอคุณรัตนะคุณานุพรัตน์นะคะกับคุณวิภาดาคุณานุพรัตน์ นะคะได้มาแนะนำให้ทานยาซูนิตินตัวนี้นะคะของบริษัท Happy เอ็ม พี เอ็ม นะคะดิฉันไม่มีทางเลือกทางอื่นไหนที่หาช่องทางที่ดีแล้วแล้วก็ได้เห็นคุณรัตนะมีมีอาการที่ดีขึ้นนะคะดิฉันก็เลยเชื่อ อย่างมั่นใจ นะคะแล้วก็ทานยามาตัวด้านนี้เลยพอทานไปเนี่ยก็คือตอนนั้นคุณหมอให้คีโมด้วยผ่าตัดผ่าตัดเต้านมออกไปแล้วนะคะแล้วก็ให้คีโมพอให้คีโมเสร็จคุณหมอก็จะนัดตรวจอีกครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งนะคะผลปรากฏว่ายังปกติคือตอนนั้นอยู่ก็คือยังเป็นอยู่หลังจากนั้นคุณหมอก็นัดตัดเรื่อยๆก็ประมาณสักสามเดือนสี่เดือนให้หลังมาคุณหมอมาตรวจเช็คว่า นิ่งนะคะก็คือตับไตนิ่งที่เต้านมไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ ตรงด้านนี้เนี่ยทำให้ดิฉันรู้สึกแปลกใจเพราะอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันไม่มีเลยคนอื่นอาจจะแพ้ยาทานข้าวไม่ได้นะคะเล็บดำ นะคะอาเจียนหรือว่าปากร้อนนะคะแต่ตัวดิฉันไม่มีแถมหน้าตายังสดชื่นนะคะแล้วก็ปากแดงด้วยนะคะอันนี้คือประสบการณ์ที่ฉันได้เจอมานะคะตอนนั้นดิฉันทานนะคะซูนิตินห้าสีห้าตัวนะคะก็มีสีเขียวสีม่วงสีน้ำตาลวิสกาสแล้วก็สีฟ้า นะคะทานไปเลยคุณตนาบอกนะคะบอกว่าทานไปเลยสี่เม็ดนะคะห้าเม็ดสี่ครั้งนะคะที่ท่านทานมาตลอดปัจจุบันดิฉันก็ทานมาอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ย คุณหมอบอกว่า หลังจากที่ว่าทำ ซี ที สแกนและเคยเซคอมพิวเตอร์แล้วคุณหมอบอกว่าโอกาสที่ว่าจะหายเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีนะแต่ตอนนี้เนี่ยทำไมมันเอ็กซเรย์เหมือนเดิมก็คือ จุดดำที่ตับกับที่ไตน้อยลงและที่หน้าอกคือเต้านมก็ไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ดิฉันจากที่ว่าอยู่รอดที่คุณหมอบอกครึ่งเดือนหกเดือนนะคะถึงปีครึ่งปัจจุบันห้าปีแล้วค่ะ
โอ้